อะไรอ่ะ ไหนไปมาอะไรไม่เห็นไปเลย มึงเอาลมแห้งขนาดไหนเอามึงผมปิวอ่ะ ไหนไป เออ เอ๊
พูดเลยนะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง รอเสียง robot ก่อน
คุณทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เฮ้ยคุณไปซื้อคุณไม่รอผมมาผมก็บอกผมจะซื้ออยู่แหม
สวัส ดีชาวโลก
ไปผมว่าผมจะซื้ออยู่ทำไมคุณไม่รอผม
ผมทดสอบก่อน ผมทดสอบก่อน
คีดิ คีนี่
ทดสอบการซื้อไมค์ เป็นไง
คีนี่
ใช่ไหมใช่ไหม เดี๋ยวเราไปเสียง สวัสดีครับ
มันเท่อยู่มันเท่อยู่แต่มันไม่เท่ตรงที่คุณไปซื้อก่อนผมไม่แหละ
เดี๋ยวค่อยไปซื้อ
มันจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันตัว
อันนี้ผมมาทดสอบผมนั่งกุมเฮดตั้งนานแล้วเนี่ย
แล้วมันเสียงอะไรเนี่ยนะ
เท่ไหมเท่ไหม
ไม่เราทั้งสองคนมันจะต้องเรียนรู้ไปด้วยกันนะไป
ผมลองเรียนรู้ก่อนแล้ว
เฮ้ย ผมว่ามันแปลกๆก็เลย
อะไร
เออไม่มีอะไรผมนึกว่าแต่งูตายบนสายไฟ
วายน่ากลัวจริงๆเลย
คุณกลัวผมไหม
กลัวมากเลยตอนนี้
โอ้ย เฮ้ยคุณต้องมันต้องซื้ออะไรบ้างวะไป
ซื้อแค่ตัวนี้แหละ
เหรอหมดเท่าไหร่หมดเท่าไหร่
หมดไป 3,400
3,400ป่ะ มันตัวดีมันตัวปานกลางใช่ไหมไม่ดีมากไม่ก็ขี้ลายมากป่ะ
วันนี้เขามีให้เลือก2ตัว
โอ้ย แล้วบอกพี่เขาหรือยังเนี่ยว่าเราจะไปไหนพรุ่งนี้ยังไม่ได้บอกใช่ไหม
ยังไม่ได้บอกใครเลย
โอเค เรามี ธุระนะครับพรุ่งนี้กลับไป เดี๋ยวให้เขารอดูพรุ่งนี้แล้วกัน
ใช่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  โอเค
โอ้ย
ผมเข้ามาแวะ
คุณคิดถึงผมไหมเนี่ย คุณคิดถึงผมไหม
เรื่องอะไรเพิ่งเจอกัน
คิดถึงผมไหม <laughs>
อะไร
เอา เจอกันมันก็ต้องคิดถึงกันอยู่แล้วแหละคนที่สำคัญ
อะไร
แล้วคุณ โอ้ไปกินกับว่าเอิดเว้ยห้องอะ เออแต่ผมก็กินข้าวมาแล้วเหรอวะ
ผมเห็นคุณไปกินลาบก้อยแล้ว
บอก ไอ้แต่ผมไปกินลาบก้อยมาตั้งนานแล้วนะไปผมมานั่ง
วันนี้ผม
ไปใคร
หนังสือไปปรับ โอ้ยรำคาญวะ
โอ้ย
วันนี้ผมเอาหนังสือไปไอ้สมุดบัญชีปรับเพราะว่า
สมุดบัญชีไปปรับ
เออ
ทำบุญใช่ไหม
ใช่ใช่
เอาไปปรับมาแล้วจะโพสต์ทุกอันเลยเหรอ
ถ้าเล่มอ่ะ ฮะ
เออของแม่ผมก็เป็นอย่างนั้นแหละตอนที่เขาทำบุญล่าสุดแบบนั้นแหละ บักไหล
ใช่
เอาแล้วคุณจะทำยังไงคราวเนี้ย จะเอาโพสต์บอกเรื่องไหน
ก็มันยังไม่หมดยังไม่ปิด เดี๋ยวอีกประมาณ2-3 วันจะปิด
เราเช็ดจังไหนมานี่
แล้วก็จะไปถวายวัดแล้วก็ไปสร้างห้องน้ำ
สร้างน้ำห้องแล้วซีสันหานบ่
แม้นเสียหายอย่าไปพูดตัวเลขในวันนี้ห้ามพูดตัวเลขนะครับ
เออเดี๋ยวผมช่วยทำบุญ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาเงินให้เด้อ จาก70
โอ้70หมดเหรอโอ้เพื่อหลายดีอ่ะ
รีบไปเดี๋ยวบนบ้านผมบรรยากาศดีมากเลยนะ คุณมากินนมบ้านผมไหม
ทำไมคุณมาดูผึ้งเนี่ยผึ้งจะตอดผมอยู่แล้วเนี่ย
ฮะ
ผึ้ง บ้านผมมีผึ้ง ผึ้งเข้าบ้านผม
แล้วทำไมไม่เอาออก คุณมันเป็นกลลวงคุณใช่ไหมที่จะให้ผมไปเอาออกให้
เอาออก เฮ้ย อะไรนะ คุณไม่
<laughs> บอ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 
โอเคคุณแปะ จะไกเดี๋ยวผมทดสอบไมค์ผมอีกเรื่อยๆ ผมแวะ
แล้วคุณจะนอนตอนไหนพรุ่งนี้ตื่นแต่เช้าดิ
มาป่วนเฉยๆ
โอ้ยมึงเงิดเนาะ
ครับ
เฮ้ยไปบ้านผมบรรยากาศดีจริงๆนะข้างบนเนี่ยคุณมากินนมกับผมไหม
บ้านผมก็บรรยากาศดีปีนหลังคาเล่นทุกวัน
ไปเอาดีๆเนี่ยบ้านผมบรรยากาศดีมากว่างๆคุณมากินนมบ้านผมไหม
บ้านผมก็ปีนหลังคาเล่นทุกวันนะครับ
เออคุณไลฟ์สดต่อจากผมเนี่ยคุณร้องเพลงนั้นให้เขาฟังเลยนะ
เพลงอะไร
ร้องเพลงไอ้ Happy Love Day เป็นทำนองช้าๆนะผมร้องไปแล้วเพราะมากจริงๆมวนครับทำนองซาๆไง
มันร้องอย่างประชา Happy Love
เอา
Day Baby I love you เหรอ
ร้องงี้Happy Love Day Baby I love ก็ทำนองเก่าๆแต่ว่าเอาเป็นช้าลงไง เพราะมากเลย
ได้ เอ้าใครเนี่ยสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี 4,800 ท่านของผม
เขาบอกว่าเพชรเม็ดงาม เพชรเม็ดงามไป เพชรเม็ดงามไปกินนมมาเลย
เพชรเม็ดงามเลย
ตัวเลียม <laughs> ตัวเลียมข้างบ้านสิง
อ๋อ
ไม่บรรยากาศดีไงเอาถ้าเกิดเอาแต่ตอนนี้ผมไลฟ์สดใช่ไหมกับไปแล้วถ้าเกิดสมมติอ่ะไปงั้นมากินเหล้าบ้านเรามากินเบียร์บ้านเรามันน่าพูดไหมล่ะ
อ๋อ
เออ
ไม่ได้ เดี๋ยว
ไปเดี๋ยวไว้วันไหนว่างๆมากินนมกับผมสองคนนะ
น้องคนที่ไหนน้องผมมีเป็นตาเป็นกอบ โอ้ พี่สิงห์มา สวัสดี
ไหน สวัสดีพี่สิงห์ครับสวัสดีครับ
พี่สิงห์มาเป็น สุขสันต์วันเกิดพี่สิงห์นะครับนี่นับเขาดาวเลยเดี๋ยว นับเขาดาวเลย
ไหนไหน
นี่แหละนี่แหละ1 นาทีอีก1 นาที
เก้า คุณดีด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 
คอร์ดไหนคอร์ด
C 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 ไป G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 
เดี๋ยวจะเปิดคอร์ดก่อนพอดีแหละใช้เวลา
เออเออเออเร็วเร็วเร็วร้องเพลง Happy Birthday พี่สิงห์เรา
Birthday to you คอร์ด ตัดมันเกิด เทียบคีย์ก่อนมา
ไหนยินไหม Happy birthday to you Happy birthday คุณต้องร้องเดี๋ยวผมร้องตามดีกว่า เพราะคุณดีดกีตาร์เสียงมัน rerun มันเสียงมันนั่นเกินมาอีกวะ
ทดสอบไหมทดสอบไหม
กูเบียร์ไม่มันดิ
เอาหนึ่งสองสาม Happy birthday เอาไปถือขี้ว่ะ
โอ้
เคาะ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 
เที่ยงคืนแล้วเร็วๆ
หนึ่ง อ๋อดีดีขึ้นคีย์ไหมดิ
เดี๋ยวดึงก่อน Happy birthday to you
Happy
ร้อง
birthday to you Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday to you ว่าหนารอดปะ Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
To you
สุขสันต์วันเกิดครับพี่สิงห์สุดหล่อวันเกิดปีนี้ก็แก่ขึ้นอีกหนึ่งปีแล้วนะครับก็มีความสุขมากๆนะครับก็พี่สิงห์ก็คือต้นแบบของปายในหลายๆเรื่องเลยนะครับวันเกิดปีนี้ก็ขอให้
ครับ
โชคดีโชคหมานร่ำรวยร่ำรวยนะครับเป็นนายห้างที่น่ารักและใจดีกับน้องๆแบบนี้ไปนานๆนะครับมีความสุขมากๆครับพี่สิงห์สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
ครับสำหรับลุงก็ขอให้พี่สิงห์มีความสุขมากๆนะครับ <coughs> อายุเพิ่มขึ้นอีก1 ปีแล้วขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆแล้วก็เป็นร่มโพร่มไทรของลูกๆหลานๆไปนานๆนะครับแล้วก็เป็นนายห้างที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะครับพี่สิงห์ครับ
Happy birthday
ทำไมคุณยิ้มแบบนั้นแล้วคุณสวยจังเลยปะ ไปแล้วเขินเขินน่ะเขินน่ะเขินน่ะ
ครับ เอา
เขินน่ะ
เอา
เขินน่ะเอ้ย นี่นะครับทุกคนเวลามันเขินมันเป็นอย่างนี้แหละ เวลามันเขินมันเป็นอย่างนี้
ผมไม่เคยเขินใครนะครับทุกคน
ผู้ขี่นี่
ห้ามพูดไม่เพราะในวันเกิดพี่ครับ
มันเขินเนาะ
ผมไม่เคยเขินใครครับ
เขินอะไรที ปากเข็ดหนาไปทั่วไปทีบดิ
ว้ายผมไม่เคยเขินคุณนะครับคุณนุ๊กธนดล
นี่เห็นไหมทุกคนถ้าผมพูดแล้วจะไม่ทำนะคราวเนี้ยไม่ทำแล้วตอนนี้ไม่ทำแล้ว
โอ้ เว็บ ท่าหูดังปึง
ทาดังเปิงทาเกินเฮ้ยไป ผมจะมาขายเสื้อเนี่ย
ใครชื่ออะไร
สวัสดีครับสวัสดีลูกค้าทุกคนนะที่เข้ามาในกลุ่มแล้วนะครับกด F กด F ไปเลยนะฮะกด F ไปเลย <coughs> นี่ครับอันนี้เป็นเสื้อของ ลีนะครับผมไม่ใช่ลีธรรมดานะครับลีเจนซี่นะครับนี่ครับ เสื้อลีเจนซี่นะครับตัวนี้ปกติตามท้องตลาดขายอยู่ ประมาณน่าจะ 2,500 แต่อยู่ที่นี่ที่เดียวนะครับผมนี่
อ่ะ ขายเท่าไหร่ครับ
4,800 ครับ 4,800 ครับกด F1 มา 4,800 ครับใครที่
ขายสิซื้อ แถมแพงโพด
10 คนแรก10คนแรกครับ10คนแรกครับผมราคา 4,800 10คนแรก 5,500 ครับผมกดมาครับ F กด F มาเลยคนแรก
เอ้า
F มาเลย
มีเสื้อ10 ตัวเหรอครับ
ฮะ10 คนแรกไหม
มีเสื้อ อ๋อ10ตัว
ไม่ครับมีเสื้อประมาณ100กว่าตัวแต่ว่า10คนแรกจะได้ราคาพิเศษ
โอ้ยขายเสื้อผ้าก็มาเข้ามา
นี่ครับผมนอกจากเสื้อผ้านะผมมีในสิ่งด้วย
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
นี่ครับ อันนี้เป็นกางเกงของน่าจะเป็นของบานาน่านะครับ
ทิ้งแบ
นี่ครับ
นอ
บานาน่า
แบนซะนอ
บานาน่านะครับนี่ครับนี่ อันนี้รุ่นนี้ปลายก็ใส่รุ่นนี้ปลายก็ใส่ ใช่ไหม
ผมไม่มีลูกอ่ะ ลูกทุเรียน
คุณก็ใส่ใช่ไหม
ผมมีบ็อกเซอร์ประมาณ20 ตัว
ไม่อันสีนี้คุณก็มี
ผมไม่มีสีนี้สีเหลืองผมมีแต่สี
มี ไปคุณว่าผมน่ารักไหม
ไม่นะ โอ้
เอาถ้า
ถ้าดัดฟันมาต้องยิ้มแบบไหน อะถ้ายังไม่ดัดฟันล่ะ มันดิบอกมันเจ้าดิบอก <laughs> ก็ไปเปลี่ยนสีผมใหม่
ทำไม
นี่สีคล้ายๆแบบนี้นี่ใช่เลย
อ๋ออยากให้เหมือนกัน
เหมือนกับมักได้บอมักเจ้าได้บอ
อยากจะให้ผมเหมือนคุณเหรอ
ผมจะไม่ย้อมสีผมสีแดงแล้ว
มันเสียแล้วนี่อู้จะว่าสีแดงด้วย
สีแดงสีแดง
โอ้อย่าไปอย่า ผมมันเสียแล้วผมไม่กล้าทำอีกนี่
พี่ตุ่มว่าตัด skinhead เหรอ
ใคร
พี่ตุ่มบอก
ใช่ ถ้าผมตัด skinhead คุณว่าผมจะหล่อไหม
โอ้โคตรเท่เลย ลองตัดสิ
<laughs> เอาไปผมถามจริงคุณกล้าตัด skinhead ไหม ทำไมอ่ะ
ไม่รู้จะ
ไม่ได้ ไปเราเอาขึ้นนี้สิไปเอาขึ้นนี้สิเอาขึ้นนี้สิเอาขึ้นนี้สินี่
อู้หนาคือฟิกเลยว่ะ
คือจะเป็นคือยังแม่ชี่เนาะ
เอ้า
แม่ชี่เนาะ
ไม่ใช่แม่ชี
เอาก็แม่ชีต้องเป็นผู้หญิงแหม
แหว ไม่บวช
เอา
บวชไม่บวช
ก็รู้อยู่เป็นผู้หญิงก็ต้องเป็นแม่ผมอย่างผมเนี่ยเหมือนพระเพราะผมเป็นผู้ชายคุณผู้หญิงคุณก็ต้องเหมือนแม่ชี
ไม่เหมือนไม่เหมือนเพราะผมไม่
เหมือน
แน่นอน
อะไรก็รู้อยู่ว่าไม่โกนแต่มันต้องทำอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างผมก็เหมือนพระผมเป็นผู้ชายไงคุณเป็นผู้หญิงคุณก็ต้องเหมือนแม่ชี
เหมือนพระหรือเปล่า
เหมือนพระเลยอย่าของผู้หญิง
โอ้ยเมื่อยแล้ว โอ้ยมันเป็นจังเด็ดเดี๋ยวนี้
เป็นผู้หญิงงั้นไม่อยากคือพระอยู่ เป็นบ้าดิ
โอ้ยก็คือดีนี้เนี่ยมึงเนี่ย โอ้โห พรุ่งนี้ก็ฝาก live stream ด้วยนะครับทุกคนพรุ่งนี้เรามี วันเกิดพี่สิงห์แล้วก็มีบายศรีสู่ขวัญเอ้ยใช่ไหม
ใช่บายสี
บายศรีสู่ขวัญแล้วก็
บายสีสุขวัญ
มี งานวันลอยกระทงของพวกเราชาวบ้านสิงห์นะครับในเพจบ้านสิงห์นะ
เป็นการผูกแขนบายสีผูกแขนต้อนรับคนที่เป็นโควิด คนที่ป่วยเป็นโควิด6 คนใช่ไหม6หรือ5 6 คนก็ไปนักดนตรีผู้หนึ่ง
ไอ อันมาหรือยังไอชื่ออะไรนะปอนเหรอ
เออปอนนั่นน่ะ ผูกแขนแต่ว่าพี่สิงห์บอกว่าคนที่เป็นคนที่ป่วยเนาะจะเฉพาะคนที่ป่วยจะได้ผูกแขนใช่ไหม
พูดแบบว่าคนที่ได้นอนพี่สิงห์พูดในกลุ่มคนที่ได้นอนโรงพยาบาลพรุ่งนี้อย่าลืมมาผูกแขนนะ โอ้โห
ฮะเอาพี่สิงห์บอกว่าคนที่ป่วยใช่ไหมที่จะได้ผูกแขน
เอาป่วยแล้ว ไม่ ป่วยผมเข้านอนโรงพยาบาลแล้วใช่ไหม พี่ผมนี่ป่วยพรุ่งนี้อย่าลืมผูกแขนผมด้วยนะ
เออ ผูกแขนเท่าไหร่
เอ้า ยิ่งใหญ่
เอาคุณเจ้ากับผมเท่าไหร่เอา
ผมพูดเป็นตัวเลขยังไม่ได้นะ เพราะว่า วันนี้ผมบอกเลขไปเยอะมากเพราะว่าผมจะป่วนพี่ FC แล้ววันนี้ แต่มันไม่ออก
น่ะคุณยกมามือนี่คุณยกมาสี่แล้วนั่นแหละคุณยกมา
ไม่ได้ ไม่ยกมือ
คุณยกมาเนี่ยคุณยกมาแบบนี้เมื่อกี้น่ะ
ไม่
เอาคุณจะเอากับผมเท่าไหร่เอา
เขาผูกกันเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละครับ
100ได้ป่ะล่ะ
อู้ขี่ได้เท่
เอา
เขาไม่สิผูกประมาณ500คน
ผู้ใดสิผูกอ่ะ
เฮ้ยบอกว่าผมเป็นคือกันปะ
บอกเอามันเป็นแหม
เออเหรอ
เอาจะสั่งผม เอา300ได้ป่ะ
โอ้ย
ผมผูกน้องๆคนละพันคนละ500แต่ผมผูกคุณ300เนี่ยคุณก็ช่วยผมประหยัดหน่อยได้ไหมล่ะ
เออเห็นดี ผมก็ต้องผูกเป็นพันไหม ต้องได้เท่ากัน1,000กับ500
เอาจริงนะเอาจริงนะที่ผมคิดไว้นะ ไอ้พวก6คนเนี่ย
อ่ะ
ช่วงหัวค่ำ มันจะได้เงินค่าผูกแขน แต่ช่วง
โอ๊ย
คุณคิดไหมไป ช่วงหัวค่ำ
ผมว่า ใน
ช่วงหัวค่ำ
ผมอยู่อีกทีมหนึ่ง
ช่วงหัวค่ำมันจะได้เงินผูกแขน แล้วตั้งแต่เที่ยงคืนไป
เออ
เงินมันจะหมด <laughs> เงินมันจะหมดเอง
มันจะล่อยหลอตามอัตโนมัติถ้างั้นผมขอกลับบ้านก่อนแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
กลับบ้าน
คุณต้องอยู่กับผมทั้งคืนพรุ่งนี้นะ
ผมอาจจะ พรุ่งนี้ผมรับบทเป็นอะไรวะ
คุณเป็นอะไรคุณเป็นไอ คุณเป็นเหรียญเป็นผู้หญิงไหม
อาจจะไม่ได้ไปพรุ่งนี้อาจจะขอลา
เป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิง
ไม่ผมคงไม่ได้ไปอ่ะ คุณอาจจะได้รับงานไอ้เมื่อพรุ่งนี้คนเดียวนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมป่วย
ฮะ
พรุ่งนี้คุณอาจจะได้
ก็ลองป่วยมึงที่ไหน
เอา
กูถอดล้อรถอ่ะ ไม่ถอดล้อรถที่บ้านเนาะ
เอ้ยยักษ์ใหญ่นะครับวันนี้ยักษ์ใหญ่เข้าบางงานนะ
นี่ไงเขาก็บอกแล้วว่าปายเป็นนางนพมาศ
ไม่มีครับทุกคนอาจจะมีอะไรกว่านั้น
ปาย ถ้าเกิดคุณเป็นนางนพมาศถ้าเกิดคุณเป็นนางนพมาศแล้วใส่ชุดแล้วก็ใส่ส้นสูงคุณคุณคือที่หุ่นดีเนาะ
คุณลองใส่สิ
เอาไม่บ้ากูใส่ขาแบบไง มีคือจังไหน ขาแบบไง ผมว่าคุณน่าจะสวยมากเลยนะ
แล้วผมไม่มีทางใส่แน่นอน
ก็นั่นแหละถ้าสมมติใส่เนี่ย
No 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 คุยกันนั้น
พี่พี่ FC ทางนี้นะครับผมก็ไม่ต้องไปส่งของให้ทางปายนะครับมาส่งทางนี้นะครับ
ทางผมไม่ค่อยมีเลยนะ
อันไม่มีเหมือนกันเราสองคนเนี่ยตั้งแต่คุยกันแล้วไม่มีแล้ว
6,800
คือทีแรกอะตอนเขาดูเราใช่ไหม เขาดูผมคนเดียวดูคุณคนเดียวเงี้ยเขาก็จะจับโทรศัพท์พิมพ์ส่งใช่ไหมปั๊บปั๊บปั๊บทีนี้พอดูสองคนรู้สึกว่ายิ้มยิ้มมากไงทีนี้เอาโทรศัพท์ตั้งไว้เลยกูไม่จับโทรศัพท์แล้ว
โอ้ ก็เลยกดส่งไม่ได้
แมน
มาแล้วมีน้อย
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเคนะครับ
เอาโอเคโอเค
พรุ่งนี้ผมต้องตื่นเช้าเหมือนกันนะครับ ไว้เจอกัน
ผมไปแล้ว พรุ่งนี้มารับด้วยนะ
วันนี้ราตรีสวัสดิ์เดี๋ยวยักษ์ใหญ่จะพาทุกคนไปเอาบุญเองครับทุกคน อุ้ยลืม
กี่โมง
ตี 5
แม่ตายกูตาย
หลวงพี่บอก
โอเคโอเคเดี๋ยวเจอกันขอบคุณพี่
เจอกัน
FC ทุกคนมากๆเลยนะครับผมก็เดี๋ยวดูปลายไลฟ์ต่อก็ได้ ไปละ
เออพอจะไป ครับผมเดี๋ยวผมไล่ต่อนะครับ
คุณก็ไลฟ์ทดสอบไมค์คุณสักแป๊บนะ
โอ้ครับขอบคุณมากๆนะครับทุกคน
ไม่ต้องกลัวพี่เขาเห็นหรอกเรายืนอยู่คนละห้องกันอยู่
ห้องอะไรที่ห้องผมเนี่ยไฟสีฟ้า
ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับทุกคน
จุปีจุปีจุปี